คุณธงชัยเจริญสุข หรือเฮียใหญ่ให้การแนะนำในการขับขี่ รถนะครับหลังการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมไปแล้วจะต้อง ขับอย่างไร จึงจะประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น นะฮะหลายท่านอาจจะ คิดว่าการขับรถนั้น ไม่ค่อยสำคัญ นะครับในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงที่จริงแล้วมีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ความสัมพันธ์ของเท้าในการเหยียบคันเร่งก็ดีนะครับการใช้ คลัตช์ ในการที่จะถอนคลัตช์ออกมาเพื่อ ให้ รถนั้นเคลื่อนตัว จะต้องทำอย่างไรความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นความประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับนี่คือส่วนสำคัญ ซึ่งคุณธงชัยเจริญสุข ได้แนะนำกับเจ้าของรถนะครับ พี่ตู่นะครับช่างใหญ่ของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วก็เตรียมน้ำมัน เพื่อทำการทดสอบเหมือนกับเช่น ครั้งแรกนะครับก่อนการติดตั้งนั้นเราทำการทดสอบกันในลักษณะนี้คือการต่อสาย นะครับออกจากถังน้ำมัน เป็นการต่อสายตรงมาเข้าที่ขวด นะครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทุกคนนั่งอยู่บนรถ3คนด้วยกันนะครับมีเจ้าของรถ มีพี่ตู่นะครับช่างของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วก็ผม ซึ่งถ่ายไปบรรยายไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปเริ่มต้นกันที่ จุดสตาร์ท แล้วก็ทดสอบในเรื่องของความเร็ว นะครับ test load ดูว่ารถนั้นอัตราความเร็วจะเร่งขึ้นหรือไม่เครื่องยนต์จะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรสักครู่หนึ่งจะได้ทราบกันนะครับ ความเร็วในขณะนี้นะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคุณกิติพัฒน์นั้นบอกว่าปกติแล้วเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วความเร็วจะอยู่ที่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่ นะครับฉะนั้นการที่จะใช้ความเร็วสูงๆก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับ ความเร็วอยู่ในระดับนี้นะครับก็คงจะทราบผลกันว่าเครื่องยนต์นั้นเดินเรียบหรือไม่อย่างไร นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าให้คุณกิติพัฒน์เจ้าของรถนั้น ได้ครองสติในการขับรถนะครับ ก็จะได้ พูดคุยกันหลังจากที่ทดสอบความเร็วกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราวิ่งเข้ามาในเขตของอำเภออินบุรีนะครับ ซึ่งเดินทางมากี่กิโลแล้วครับ
14.8 แล้วครับ
14.8 กิโลเมตรนะครับซึ่งของเดิมนั้น เราทดสอบก่อนการติดตั้งอุปกรณ์ชุดแก๊สนะครับรถคันนี้ได้ 12.6 กิโลเมตร หมายถึงรถคันนี้ถ้าเป็นของเดิมหมดน้ำมันไปแล้ว1ลิตร หลังจากการติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราทดสอบมาถึงขณะนี้น้ำมันยุบไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม คงจะอีกนานเลยนะครับในการทดสอบ เพราะว่ารถประหยัดเชื้อเพลิงแล้ว นะครับ ตามหน้าจอตอนนี้นะครับ 43.5 กิโลเมตร ซึ่ง เราเดินทางมาถึงขณะนี้ น้ำมันนั้นยุบไปเกินครึ่งลิตร นิดเดียวเองนะครับยังเหลือน้ำมันอีกเยอะเลยทีเดียว ก็คงจะไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตรนะครับน้ำมันที่เหลือสามารถเดินทางได้เพราะว่าน้ำมัน1ลิตรนั้นเราเดินทางมาถึงขณะนี้40 กว่ากิโลเมตรแล้ว นะครับยุบมาครึ่งลิตรเศษๆเท่านั้นเอง ตอนนี้น้ำมันก็ยุบลงไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ส่วนที่เหลือนี้ ก็คงจะวิ่งได้อีกหลายกิโลเลยนะฮะตอนนี้วิ่งมากี่กิโลแล้วครับ
70.5 ครับ
70.5 70 กว่ากิโลแล้วนะครับท่านผู้ชม ความคุ้มค่าในการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ ให้เห็นน้ำมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันนั้นยังไม่หมด รถเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันนั้นจะหมดขวดหมดลิตรนะครับเอาถามความภูมิใจกันนิดนึงมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ70 กว่ากิโล เจ้าของภูมิใจยังไงบ้างฮะ
ภูมิใจมากเลยครับไม่นึกว่าจะถึง70โลครับนี่ ผมว่าอย่างน้อยก็นะสัก50นี่ก็ถือว่าเป็นปลื้มแล้วครับ
อ๋อเดิมทีตั้งเป้าไว้50
ไม่ถึงนั้นนะผมบอกกับเฮียใหญ่ไว้ว่าขอสัก35เฮียบอกโอ้ยมันน้อยไป สัก60ไปเดี๋ยวเฮียให้ว่า โอ้มันจะถึงเลยนี่มันได้71 72แล้วครับนี่ โอ้โหสุดๆแล้วครับสุดยอดแล้วครับนี่
<laughs> เอาตอนนี้ยืนยัน
ครับยืนยันเลยครับว่าประหยัดจริงๆครับติดแก๊ส
ครับ
ที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับตอนนี้กี่กิโลแล้วฮะ
72.3 ครับ
72.3 นะครับเพราะว่าดูแล้วน้ำมันในขวดนั้นเหลือน้อยเต็มที นะเหลือนิดเดียว ก็คงจะ เป็นไงฮะถ้าจะไปนี่อีกกิโล2กิโลมันได้นะครับได้อีกกิโล2กิโล72 73ถึงหรือยังครับ
กำลังจะขึ้นครับ
กำลังจะขึ้น73นะครับก็ ตีเฉลี่ยง่ายๆเลยนะครับ74กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับท่านผู้ชม น่าจะถึง75ด้วยซ้ำ นะครับเอาเป็นว่ารถคันนี้ จะหมดขวดหรือยัง เอา
74แล้วกัน
นะฮะเราตี74กันแล้วกันเพราะว่าน้ำมันที่เหลือนี้เดินทางได้อีก1กิโลเมตรแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า1ลิตรนั้นเราเดินทางมาถึง 73 กว่าๆแล้ว
ที่ซ้ายเลยครับวิ่งซ้ายเลยที่ซ้าย
นะฮะ
วิ่งซ้ายวิ่งเลนซ้ายไปเลยครับ
73 ที่ 73.8 นะครับเราตี
ที่ซ้ายเลยครับ
74เอาเดี๋ยวเราจอด
จอด
ที่เลยนะครับ
ถ่ายทำเลยครับ
น้ำมันนั้นหมด1ลิตร เอาน้ำมันมาโชว์กันนิดนึงเหลือก้นขวดเห็นนิดเดียวนะครับ เนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้อีกเป็นกิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หมุนพวงมาลัยให้ผมนิดนึงจะได้ถ่ายง่ายๆนิดนึงอันนะครับให้เห็นกิโลเมตรหนึ่ง74.2 นะครับ 74.2 กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับท่านผู้ชมแก๊สก็อยู่ที่ประมาณ70 สตางค์ต่อกิโลเมตรฉะนั้นรถคันนี้นะครับ ประหยัด ได้สมใจคุณ กิติพัฒน์นะฮะ จากเดิมทีวิ่งได้ 12.6 กิโลเมตรนะครับวันนี้วิ่งได้1ลิตรนั้นวิ่งได้ 74.2 นะครับตรงนี้จะบอกยังไงกับท่านผู้ชมจะแนะนำยังไงฮะ
อยากจะแนะนำว่า ท่านใดที่คิดว่า รถ กระบะเราเนี่ย ติดแก๊สแล้วมันไม่ประหยัดนะครับ ขอให้ท่าน เลิกคิดตรงนี้ได้เลย คือติดแล้วประหยัดจริงๆครับ
ครับ
รถนี้วิ่งเสียงนิดเงียบเลยครับ
ครับ
ไม่มีกระตุกไม่มีกระตุกเลยนะครับ วิ่งแล้วเหยียบแล้วยิ่งออกยิ่งเหยียบยิ่งออกครับ
แล้วก็ครับ
แต่นี่เป็นครับตรงนี้เป็นการทดสอบเพียงแต่แค่ให้เหยียบแค่100ถ้าเราจะเหยียบมากกว่านี้เนี่ยได้ครับ
ครับ ก็ นะครับเป็นการยืนยันของคุณกิติพัฒน์นะครับว่ารถหลังการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมแล้ว เป็นรถที่มีความเร็วได้สูงนะครับอัตราเร่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะทำให้ความเร็วนั้นขึ้นมา ถึง100 110 120ถึง130นะครับ ในขณะที่เดิมทีนั้นรถอาจจะเร่งได้ไม่ถึง เร่งอืด และโดยเฉพาะกับความเร็วในขณะแซงนั้นจะทำให้รถนั้นสามารถจะ แซงได้อย่างรวดเร็วนะครับใช้ระยะเวลา เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็สามารถแซงได้นี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ ท่านผู้ชมนั้นรู้สึกชอบกับ อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับที่นำมาติดร่วม นอกจากการประหยัดแล้วจะทำให้อัตราการเร่งนะครับการวิ่งทำให้ดีขึ้น ก็คงจะถึงเวลาที่ต้องล่ำลากันแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทดสอบกันมาเสร็จสับเรียบร้อยวันนี้คุณกิตติพัฒน์นะครับ พี่ตู่ช่างใหญ่ของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง พร้อมด้วยเราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคราวหน้าเรามาชมกันใหม่นะครับคราวนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ